ประจวบคีรีขันธ์ เป็นเมืองสำคัญคู่ไทยนานมา บางสะพานปราดคุยหัวหิน เป็นดังเมืองอิน เด่นฟ้า ป่าไม้เขาเขียวมีค่า พื้นดินมีทองทาบทาง ทะเลปูปลา มากไป ประจวบคีรีขันธ์ประจบเพชรขันธ์เหนือใต้ประจวบอยู่ยืนนานดังคีรีขันธ์คู่พระไทยยิ่งนานยังรุ่งเรืองรุ่งเรืองคู่เมืองใหญ่เป็นหลักและทองของไทย ตลอดกาล
สวัสดีครับคุณผู้ชม เพลงที่ได้ฟังเมื่อสักครู่เป็นเพลงที่แต่งเนื้อร้องและทำนองได้อย่างไพเราะ และได้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆของจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยได้อย่างสวยงาม ซึ่งประพันธ์คำร้องและทำนองโดยบรมครูเพลงไทยอย่างอาจารย์ชอุ่มปัญจภักดิ์และครูเอื้อสุนทรสนาน และจังหวัดนี้มีคำขวัญที่ว่าเมืองทองเนื้อก้าว มะพร้าวสับปะรด สวยสดหาดเขาถ้ำงามล้ำน้ำใจ และนี่คือคำขวัญของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะว่าเป็นเมืองเก่าก็ถูก เพราะมีชื่อและมีผู้คนอาศัยมาตั้งแต่โบราณกาล แต่จะว่าเป็นเมืองใหม่ก็ได้ เพราะเคยเปลี่ยนแปลงกันมาหลายครั้งหลายหน เอกสารหลักฐานทางประวัติศาสตร์หลายฉบับ ให้ข้อมูลตรงกันว่า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เคยเป็นเส้นทางเดินทัพทั้งทัพไทยและทัพพม่า ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โดยมีประวัติศาสตร์ของวีรชนไทย ที่นำทหารเพียง 400 นาย เดินทางไปป้องกันการรุกรานของพม่า ที่อ่าวว่าขาวช่วงปลายยุคอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา นั่นก็คือขุนรองปลัดชู
ความคิดของกูคงไม่โดดเดี่ยว แล้วกูก็มีความหวังว่า ความห่วงใยบ้านเกิด จะปลุกให้ทุกคนตื่นขึ้นมาพร้อมกัน ความคิด
แต่การมาครั้งนี้ของทางรายการ คุณส้มโอหนุ่มใหญ่หัวใจท่องเที่ยว จะพาคุณผู้ชมลัดเลาะท่องเที่ยว ให้สนุกกับพ่อเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้คุณผู้ชมได้ดื่มด่ำกับอีกหนึ่งบทบาทของผู้นำจังหวัด นอกจากงานบริหารแล้วก็อย่าลืมไปนะครับว่าท่านพ่อเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็พาเราเที่ยวได้กับรายการผู้ว่าพาเที่ยว
ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่กับไกด์คนพิเศษของเราที่จะพาคุณผู้ชมท่องไปในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผมอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับท่านดร.ทวีนริศศิกุลครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านคุณคำรณครับ
ครับผมต้องบอกว่ามาถึงประจวบแล้วสดชื่นตั้งแต่ เจอประจวบครั้งแรกเลยอยากจะให้นายเล่าถึง ภาพรวมของประจวบคีรีขันธ์ของเราครับ
ครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเป็นจังหวัดที่
ครับผม
เรียกง่ายว่ายาวที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับเพราะมีความยาวตั้งแต่เหนือจดใต้เนี่ย
ครับ
ถึง212กิโลเมตรนะครับ
หมายถึงว่า
ตั้งแต่หัวหินไปจนถึง
หัวหินไปถึงสุดเลยบางสะพานน้อย
บางสะพาน น้อยครับ
ครับผม200กว่ากิโลเมตร
212กิโลเมตร
12 กิโลเมตรถ้าเกิดเราพูดถึงภาพลักษณ์จริงๆจังหวัดประจวบคีรีขันธ์การท่องเที่ยวที่ทางจังหวัดเราอยากจะนำเสนอ
ครับ
อาจจะเป็นที่เก่าๆที่ยังคงความมีอัตลักษณ์เป็นประจวบอยู่ชัดเจนความสวยงามชัดเจนและหรือที่ใหม่ๆที่เกิดขึ้นใหม่ซึ่งคนอื่นยังไม่รู้หรอกครับนาย
ครับอันนี้ก็มีเรื่องของธรรมชาติชายทะเลใหม่ๆเนี่ยตั้งแต่ทับสแกลงไปนะบางสะพานน้อยที่ยังมีอ่าวสวยๆอีก
ครับ ครับ อ่าฮะ
หลายแห่ง
ครับ
นะครับรวมทั้งชายหาดตรงบ่อนอกนี่ก็สวยมาก ทับสแกก็สวยครับ
ครับ
ยังใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็มี
ครับสแกนนี้เกิด หน้าหาดเหมือนกัน
หน้าหาดครับครับสวยไม่แพ้หัวหินนะครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลย
ครับ
ยังครับยังรายนามสถานที่ท่องเที่ยวที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีอีกหลายสถานที่ที่ทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะเชื้อเชิญให้คุณมาชมมาชิมของอร่อยแบบวิถีหัวหินเรียกได้ว่าชิมกันให้ตัวแตกกับอีกหนึ่งสถานที่ในอำเภอหัวหินซอยรวมเผ่าครับ
ครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับผม เดินทางมา ต้องบอกว่าจุดที่เป็นอัตลักษณ์ อีกที่หนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อยู่กับไกด์สองคนที่ต้องบอกว่าสุดยอดปรมาจารย์ของจังหวัดประจวบเลย แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมชื่อเบียร์ครับผม
พี่เบียร์
ครับ
พี่เบียร์ชื่อจริงชื่ออะไร
ผมอนันตชัยแจ้งเหตุครับ
อันนี้เบียร์หนูต้องเล่าแน่นอน
โซดาครับ
แนะนำตัวครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับกมลวิทย์พุชนะครับเจี๊ยบครับ
พี
ท่องเที่ยวและ
่เจี๊ยบ
ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดประจวบครับ
ท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดประจวบเดี๋ยวจะพาผมมาดูที่นี่
ครับผม
คือ
Food Morning Street
Food Morning Street ชื่อซอยรวมเผ่ามาจากไหน
ซอ Street รวมเผ่าครับใช่ ก็เป็นเหมือนกับร้อยรวมเผ่าพันธุ์ยุคเก่าคนเก่าๆที่มาอยู่กันพวกทำประมง
คนเก่าๆ ครับผม
ครับแล้วก็กลับมาขึ้นบกมาทำก็เลยมาทำอาหาร
ครับ
ขายนะครับเนี่ยครับ
ไปดูอัตลักษณ์ข้างในดีกว่า
ครับ
เช้าๆจะมีพี่น้องประชาชนมารอตักบาตรที่นี่เยอะมาก
ตักบาตร อ่า ใช่ใช่
ไปลุยกันครับ
ครับผม เดี๋ยวคงจะเป็นร้านแรกครับร้านป้าเก็บนะครับ
ร้านป้าเก็บ
ป้าเก็บ
ป้าเก็บจ๋าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวป้า
โอ้โหป้าเก็บทำไมทำกับข้าวเยอะจัง
<laughs>
คุณผู้ชมครับสถานที่แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเรื่องเล่าซึ่งต้องบอกว่าเป็นอัตลักษณ์ประจำซอย นะครับใครเข้าไปผ่านไปผ่านมาต้องแวะที่ป้าเก็บเพราะป้าเก็บมีข้าวแกงขาย
ครับ
นะครับ ลักษณะดู
ที่อย่างนี้ร้านป้าเตี้ยครับ
อันนี้เป็น นี่ร้านป้าเตี้ยป้าเตี้ยสวัสดีจ้า
ก็ วันนี้ก็เสาร์อาทิตย์จะเป็นแกงเนื้อ
ป้าเตี้ยนี่เน้นขนมจีนใช่ไหม ผมน้ำลายสอพอพูดถึงเรื่องอาหารแล้วเหมือนน้ำลายมาสอข้างแก้มแต่ที่ผมคิดว่าผมเครียดก็นี่แหละครับ นั่งถือช้อนรอนี่แหละ <laughs> จองไว้แล้วใช่ไหมขนมจีนหรือข้าวคะ ขนมจีนเป็นประจำไหมที่นี่ มาประจำเลยลูกค้าประจำต้องเคาะด้วยนะเนี่ย <laughs> ไอ้มาเตี้ยรีบน่ารักมากครับผม
กว่าจะออกจากซอยรวมเผ่าได้เล่นกันซะตัวแทบแตกครับคุณผู้ชม ต้องขอขอบคุณไกด์ฝากไกด์สำคัญไกด์ดีไกด์ตัวโตของท่านผู้ว่าด้วยครับส่วนใครอยากจะมาเยือนซอยรวมเผ่าเพื่อตามรอยกินรายการผู้ว่าพาเที่ยวก็ไม่ยากครับเข้ามาถึงหัวหินแล้วก็ถามสิครับว่าซอยรวมเผ่านี้อยู่ตรงไหนรู้จักกันทั้งอำเภอครับ